สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 124 นะคะ 124 นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่นะคะ ตัดออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เค้กใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เขาชื่ออะไรอ่ะ เขาชื่อ Tattoo Tattoo เหมือนเดิมนะคะ Tattoo Tarot แต่ว่าเป็นแบบ หน้าตาอันใหม่ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าอันไหนอันใหม่ อันไหนอันเก่านะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะสับไพ่นะคะ แล้วก็เล่าเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของใครก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือเรื่องของใครก็ได้นะคะ ถ้ามันตรงกับคุณอะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะตรงบ้างบางส่วนบางส่วนอาจจะไม่ตรงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ อย่าให้ ตัวเองฟังแล้วเครียดนะคะ โอเคไหม ดูสิ ขอเรื่องสนุกสนุกบ้างได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอทีไรเนี่ยก็คือแบบว่า ได้มาเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะตรงข้ามตลอดเลย <laughs> เริ่มเลยนะคะ กลับด้านดีไหมอ่ะ คิดว่ายังไงดีอ่ะอย่างนี้ละกัน ตัวเขานะคะ บล็อก แล้วก็ บอกลา บอกเลิกนะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์ไป แต่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์จากคุณไปอ่ะ โดยที่ตัวเขาเองก็เสียใจเหมือนกันนะ ที่มันต้องจบอะค่ะ ถ้าคุณร้องไห้เขาเองก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะ ตัวคุณเนี่ย ณ ปัจจุบันคุณยังรอเขาอยู่ รอแบบ แอบส่องในเน็ตนั่นนี่ โซเชียลของเขานะ คุณก็ไปดูไปส่องแล้วก็รอเขาตลอดเลยว่า เขาจะเปลี่ยนใจและกลับมาหาคุณไหม ตัวเขาเนี่ย เขาเจ็บปวดนะ เขาเจ็บปวดนะ กับการที่ต้องเลิกลาหรือว่าเลิกคุยกับคุณ หรือว่าต้องเดินออกจากความสัมพันธ์จากคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนบอกเลิกเอง หรือว่าคุณเป็นคนบอกเลิกก็ตาม เขาเจ็บปวดแล้วก็เสียใจ แค่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะปกปิดความรู้สึกในเรื่องนี้ เขาอาจจะไม่ได้โพสต์โซเชียลว่าเขาดราม่านั่นนี่ แต่จริงๆแล้วเขาเสียใจ แล้วถ้าเขาเป็นคนที่บอกเลิกก่อนน่ะ แค่อยากจะบอกว่า บางทีคนที่บอกเลิกก่อนอาจจะเป็นคนที่เจ็บปวดแล้วก็ทรมานมากที่สุดก็ได้นะ ตัวคุณนะคะอยากที่จะทักไปหาหรือว่าสื่อสารกับเขา จริงๆเนี่ยเครู้สึกว่าคุณน่าจะ มีแพลนหรือเปล่าว่าจะทักไปคุยกับเขา หรือว่าคุณเพิ่งทักไปหาเขาเมื่อไม่นานมานี้ คุณ ทักไปคุยกับเขาเพราะว่าอยากขอ ให้เขากลับมาสู้ในความสัมพันธ์นี้กับคุณอีกครั้ง อยาก ขอโอกาส อยากลองคุย อีกครั้งหนึ่ง ให้โอกาสตัวคุณตัวเขา ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ แต่เครู้สึกว่าตัวเขาปฏิเสธ เพราะว่า เขายังเจ็บปวดอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทำไมเครู้สึกว่าตัวคุณทำในสิ่งที่เขาให้อภัยไม่ได้ในบางเรื่องอะค่ะ แต่เคไม่รู้ว่าอะไร เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ ทำไมเครู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนที่คุณให้เขาอยู่ในลำดับที่2อะ งงปะ คือเรื่องมันอาจจะสลับกันได้นะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขา รักคุณมาก แต่คุณทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ แล้วตอนนี้ถ้าเขาจะนิ่งไม่คุยหันหลังให้คุณเนี่ย มันก็ไม่แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถ คุยกับคุณแบบเดิมได้ในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะพยายามพูดคุยกับเขาแค่ไหน มันเหมือนกับยิ่งคุณทักไปยิ่งคุณตื้อ เขาก็ยิ่งบล็อกอะ ก็คือไม่อยากคุยไม่อยากพูดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขายังไม่พร้อมนะคะ เขายังไม่พร้อม เขาไม่คิดว่าการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเนี่ยมันจะเป็นไปได้อีก เขาคิดว่าเขาเคยอดทนแล้วเขาเคยพยายามมาแล้ว ถ้ารอบนี้มันต้องจบก็คือเขาจะปล่อยให้มันจบไปเลย เครู้สึกว่า คือถ้า เขาตัดสินใจแบบนี้นะ ว่าปล่อยให้มันจบไปเลยหรืออะไรเงี้ย คุณก็ยังจะไม่ยอมแพ้อยู่ดี คือคุณทั้งอยากรอเขายังอยากทำงานในความสัมพันธ์นี้อยากง้ออยาก ให้เขากลับมาค่ะ คุณทั้งรอทั้งส่องบนโซเชียล ร้องไห้ move on ไม่ได้อะไรเงี้ย วนๆอยู่อย่างนี้ ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เกิดขึ้นรวมๆทั้งหมดตั้งแต่รู้จักกันอะไรเงี้ย ทั้งหมดเนี่ย รวมทั้งช่วงเวลาที่คุณจะเสียใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เกิน5ปี มี2กับ3อะ แต่มันผ่านไปแล้ว2ปีกว่าๆ คือจากที่เห็นหน้าไพ่ค่ะ มันยังเป็นคุณนะที่ move on ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เขา คุณเคยเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา แต่ว่าณปัจจุบันนี้ นาทีนี้ตอนนี้เนี่ย เขาเดินออกมาแล้ว และเขาก็ตัดสินใจดีมากแล้วด้วย หมายถึงว่าเขาคิดมาดีแล้ว ตัดสินใจดีแล้วค่ะ ที่จบความสัมพันธ์ไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย คุณเป็นความทรงจำที่สวยงาม ในความคิดของเขา จากไพ่ใบนี้นะ เค้กรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ คุยกับคนอื่น หรือว่านอกใจ ไปคุยคนอื่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วเขารู้เรื่องนี้เข้าอะค่ะ เขาถึงได้เจ็บปวดเสียใจในตอนแรกที่เค้กบอกอะ คือ เหมือนกับ จับได้รู้เรื่อง แล้วก็ไม่สามารถให้อภัยได้ เค้กขอใช้คำว่าได้อีก มันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งอะไรเงี้ย เขาถึงได้เดินออกไป แล้วตัวคุณแอบคุยแอบ มีคนอื่นแบบนี้ค่ะ มา ช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยที่คุณก็ คิดว่ามันคงไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วมันเป็น เพราะว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมาก เขารักคุณมากอะไรเงี้ย ก็รักมากก็เจ็บมาก ใช่ เขาถ้าเมื่อไหร่ที่บอกเลิก จบแล้วคือจบ จบแล้วจบเลย แม้คุณจะบอกว่าคุณยังรักเขาอยู่ คุณยังอยากได้โอกาส ยังอยากไปข้างหน้ากับเขา เขาก็จะ say no นะคะ คือเลิกแล้วเลิกเลย ไม่อยาก คือเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นน่ะ เลิกแล้วเลิกเลย จบแล้วจบเลย จะไม่กลืนน้ำลายตัวเอง ไม่ย้อนกลับมาอีก คุณเป็นความทรงจำที่เขาอยากเก็บไว้ ณ วันหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปอะค่ะ ประมาณแบบ 2-3 ปีอะ คุณถึงจะเข้าใจว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ต้องจบ และคุณจะรู้ว่า อ๋อ มันเป็นเพราะสิ่งที่คุณทำ มันเป็นเพราะการที่คุณคุยกับคนอื่นไปพร้อมที่คุยกับเขา อะไรอย่างเงี้ย คุณถึงได้รับผลการตอบแทนหรือว่าการตอบกลับ จากเขามาแบบนี้ คุณอาจจะคิดว่าวันนี้คุณเสียใจ คุณอยากคุยกับเขา แล้วทำไมเขาบล็อกคุณ ทำไมเขาไม่ติดต่อมา ทำไม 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 คุณจะเข้าใจเรื่องนี้ในอีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้า ตัวเขาไม่เคยนอกใจคุณ ไม่เคยมีคนอื่นระหว่างที่มีคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะหวนกลับมา เพื่อเป็นตัวเลือกของคุณ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณที่เขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขาอะค่ะ ในขณะที่คุณก็คือ คุณจะยัง move on ไม่ได้อะ แล้วจะยังแบบรักเขา รักเขา รักเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณจะเข้าใจนะ คุณจะเข้าใจเรื่องเนี้ย ประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าเหมือนที่เค้กบอกไปอะ คุณจะเข้าใจและคุณจะรู้ว่า อะไรที่คุณทำที่เป็นผลจากการกระทำของคุณเองอะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงอะค่ะ เขารู้ว่าคุณเปลี่ยนไม่ได้ เขาถึงไม่กลับมา เปลี่ยนไม่ได้คือเรื่องอะไร เรื่องของนิสัย มันเป็นเรื่องของนิสัยที่เปลี่ยนไม่ได้ อาจจะเข้ากันไม่ได้ หรืออาจจะ มีเขาเรียกอะไรอะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรืออาจจะมีเรื่องของบุคคลที่3อย่างที่เอกเล่าไปตอนแรกนะคะ ในขณะที่ตัวคุณนะคุณ enjoy กับการคุยกับคนเยอะๆ คุยกับคนหลายๆคน ชอบ การ flirt การไปกับเพื่อนหลายคน การคุยกับคนนั้นคนนี้ แต่คุณจะใช้คำว่าเราก็คุยในฐานะพี่น้อง ก็เรามีสิทธิ์เลือก เรามีสิทธิ์คุยนี่ ทำไมล่ะ เราก็มีสิทธิ์เลือกอะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่เขาไม่โอเคที่จะเป็นตัวเลือก ใน เขาเรียกในมือคุณอะ ถ้าในมือคุณมีตัวเลือกเยอะแล้ว ก็เขาก็รู้สึกว่างั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขายอมที่จะเดินออกมา ทั้งที่หรือถึงแม้ว่าเขาจะยังรักคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็พยายามที่จะง้อเขา เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันครั้งแล้วครั้งเล่า คือมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกอะค่ะ คือมันมีคนนอกใจแล้วมีคนนึงไปง้ออะตลอดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะนั่นนี่ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้จบเหมือนเดิม ใช่ เขาเคยให้โอกาสคุณมาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็ผิดซ้ำอีก ซ้ำๆ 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 ตอนที่กระทำไปอาจจะไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วน พอวันหนึ่งไม่มีความรักจากคนนี้แล้ว คุณถึงได้คิดได้แล้วก็ รู้สึก แย่ รู้สึกเสียใจทีหลัง ตัวเขาเป็นคนที่จริงจัง แล้วก็จริงใจมากในความสัมพันธ์ เวลาที่ได้รักใครแล้ว แล้วตกลงคบหาเป็นแฟน หรือว่าเปิดใจคุยเนี่ยค่ะ เขาจะจริงจังมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาถูก ทำให้เสียใจ หรือว่าทำลายความเชื่อใจเนี่ย เขาจะโนเลยนะ เค้กรู้สึกว่าจริงๆ ครั้งเดียวน่าจะเซโนแล้วอะ แต่ว่าด้วยความที่อาจจะรักมาก เขาก็เลย ให้โอกาส ให้โอกาสอะไรเงี้ย แต่มันเหมือนกับ เราไม่มีใครรู้อะค่ะว่าวันสุดท้ายมันจะมาถึงเมื่อไหร่ แล้วเค้กรู้สึกว่า โอกาสครั้งสุดท้ายอะ คุณได้มันไปแล้ว แล้วคุณก็ทำลายมัน เดี๋ยวเวลาผ่านไปคุณจะค่อยๆรู้เองว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณคงไม่มีโอกาสได้เขากลับมาแล้ว เขาไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์นี้กับคุณแล้ว เพราะว่าตัวคุณไม่ใช่ The Empress ไพ่เขาเป็น Emperor นะคะ ตอนแรกๆอะ แล้วไพ่ของคุณกลับหัวเนี่ยหมายความว่าคุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือ คุณยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณพร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะยังอายุน้อยอยู่ ประสบการณ์น้อยอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่พร้อมที่จะเป็นคนนี้ แล้วคุณจะค่อยๆรู้เองว่าตัวเองผิดพลาดบกพร่อง หรือว่าไม่พร้อมในเรื่องใด แต่ไอ้เรื่องเหล่านี้คุณจะค่อยๆเรียนรู้ได้ในประมาณ 2-3 ปีอะค่ะ อย่างที่เค้กบอกหลังจากที่จบกับเขาไปแล้ว ตัวเขานะคะ พยายามพอหลังจากตัด move on จากคุณใช่ไหม มีการบล็อกหรืออะไรเงี้ยออกจากคุณ เขาก็พยายามใช้ชีวิตโสด ใช้ชีวิตคนเดียวให้แฮปปี้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องโหยหาดึงใครเข้ามาในชีวิต เพราะว่าเอาจริงๆ การ มีความรักที่ดีมันคือการเริ่มรักจากรักตัวเองก่อนอะไรเงี้ย ในขณะที่ ตัวคุณก็คือคุณจะค่อยๆ เขาเรียกอะไร จริงๆคุณไม่ได้ดราม่าหรือว่าเสียใจจริงจังนะ แค่รู้สึกว่าคุณเสียดายมากกว่า จากที่เห็นจากไพ่นะ คุณเสียดายเขา เพราะเขาจริงใจ จริงใจนิสัยดี แต่ลึกๆคุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าคนแบบเนี้ย คนแบบเขาอ่ะ ไม่ได้เหมาะสมกับนิสัยหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคุณ คุณก็เลย เป็นไปในเชิงที่ว่า เสียดายมากกว่าเสียใจค่ะ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจแหละ แต่แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะเสียดายมากกว่า อือฮึ คุณจะค่อยๆ เรียนรู้หลังจากที่ คุณ move on จากเขาได้แล้ว เค้กไม่อยากไปกำหนดว่า 2-3 ปีนะ แต่ว่าตามไพ่แล้วก็อ่านตามนั้น แต่เมื่อคุณ move on ได้แล้ว คุณจะ ค่อยๆเลิกหรือว่าหยุดดึงดูดคนที่เป็น energy นี้ energy เจ้าชู้ energy แบบเข้ามาแล้วไม่จริงจังไม่จริงใจอะค่ะ คุณจะเริ่มเปลี่ยนพลังงานตัวเอง คุณจะโตขึ้น คุณอาจจะเป็น Empress ในแบบที่ หัวตั้งก็ได้นะคะ ไม่หัวกลับแบบเมื่อกี้อะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวเขาก็คือ เขาสร้างอะไรหลายๆอย่าง ในชีวิตด้วย passion <laughs> มีการติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลๆ ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ และ ในระหว่างเนี้ยที่คุณเริ่มปรับพลังงานเนี่ยค่ะ เขา ไหนดูสิ โอเค เขากับคุณอาจจะมีโอกาสได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เค้กมองว่าไม่ได้กลับมาคุยในฐานะคนคุยหรือแฟนหรืออะไรนะ แต่อาจจะคุยในฐานะคนรู้จัก โดยที่อาจจะไปบังเอิญเจอกัน อาจจะบังเอิญเห็นเฟซ เห็นไลน์ เห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุยว่า เออ ว่าไงสบายดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โห วันที่คุณได้คุยกับเขาอะ คุณจะรู้สึกเสียใจจริงๆเขาเนี่ย คุณอาจจะเคยเสียดายเมื่อในอดีต แต่เมื่อคุณคิดได้ move on แล้วบังเอิญได้เจอเขาหรือว่าได้คุยกับเขาโดยบังเอิญนะคะ คุณจะเสียใจ คือร้องไห้เสียใจเลย แค่รู้สึกว่าเขาสร้างเนื้อสร้างตัวไม่พอ เขาน่าจะมีอะไรที่มันมั่นคง แล้วก็เป็นความสมบูรณ์ perfect ที่คุณต้องการเมื่อในอดีต แต่เขาอาจจะเป็นคนซื่อๆบื้อๆหรือเปล่า นิ่งๆเงียบๆ แล้วคุณเลยรู้สึกว่าเขาน่าเบื่อในอดีตอะนะ คุณก็เลยไปให้ความสนใจกับ option ที่คุณมี แต่คราวนี้เนี่ยพอมาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะไม่มีใคร ไม่ได้แบบคบใครจริงจัง คนที่ผ่านมาก็มีแต่เจ้าชู้ วันที่คุณอยากจะจริงจังแล้วอะ คุณมองมาหาคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าวันนั้น what if ถ้าวันนั้นคุณไม่เลิกกับเขา ถ้าวันนั้นคุณไม่แบบทำให้เขาเสียใจ ถ้าวันนั้นเราไม่เลิกกัน วันนี้คุณก็จะเป็น The Strength เป็นคนที่ครบมากๆ สวยมีเสน่ห์นั่นนี่ แล้วยืนอยู่ข้างๆเขาในฐานะคนรัก แล้วมีคนชื่นชม มีคนชอบคุณนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ปัจจุบันนะ คุณได้แค่มองเขาประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็ร้องไห้เสียใจอยู่ไกลๆ เขาไม่สามารถให้โอกาสคุณในฐานะคนรักได้ และตัวคุณเองก็รู้ว่าคุณ ถ้าคุณไปพยายามคุณก็เสียเวลาเปล่า เพราะในอดีตคุณเคยพยายามแล้วที่จะง้อเขานั่นนี่ มันไม่ work นะคะ ต่างคนต่างรู้ และเป็นเขาเรียกอะไรอะ เก็บกันและกันไว้ในความทรงจำ ตัวเขารู้ว่าเขาไม่สามารถให้โอกาสได้ ไม่สามารถกลับมารักได้ เพราะว่าอะไรที่มันจบไปแล้ว พังไปแล้ว ความรู้สึกอะค่ะ มันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อใจด้วย เขาคุยกับคุณในฐานะเพื่อนได้ แต่เขาไม่สามารถให้สถานะคนรักหรือคนคุยได้อีก และคุณเข้าใจเหตุผลนั้นดี อย่างที่เค้กบอกไปตอนแรกๆเลยอะว่า คุณจะรู้และเข้าใจเหตุผลดีเมื่อคุณโตขึ้นแล้ว และผ่านอะไรหลายๆอย่างมาประมาณแบบ 2-3 ปีหลังจากที่เรื่องระหว่างคุณกับเขาจบ เขาหวังนะว่า บาดแผลในอดีตที่มันเคยเจ็บปวดเนี่ย มันจะไม่เกิดซ้ำอีกกับเขา ถ้าวันหนึ่งเขาต้องรักใครสักคนต้องเปิดใจ เขาเป็นคนเปิดใจยากมากเลยอะ แล้วยิ่งเจอเรื่องที่คุณเคยทำ เขายิ่งไม่อยากเปิดใจเลย เขาหวังว่าถ้าวันหนึ่งเขาต้องเจอใครสักคนหนึ่ง เขาจะไม่เจอคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดแบบนี้อีก เพราะเขากลัวมาก กลัวที่จะกลับไปอยู่ในสภาพนี้อะค่ะ เขาเคย move on จากคุณไม่ได้โดยที่คุณอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำ เครู้สึกว่าพอวันที่คุณโตขึ้น เลือกมากขึ้น ช่างเลือกอะค่ะ ไม่ใช่มีตัวเลือกเยอะแล้วคุยทุกคนนะ แต่คุณจะเป็นคนที่ช่างเลือกมากขึ้น เลือกเฉพาะคนที่คุยแล้วเฮ้ยมัน attitude หรือว่าทัศนคติหรืออะไรหลายอย่างมันเข้ากันได้ เราถึงได้แบบมาเปิดใจคุยกันทำความรู้จักกันทีละคน เฮ้ยนี่คุณเป็นคนเจ้าชู้เหรอเนี่ย ตัวเขาเองนะคะ เมื่อเติบโตขึ้นแล้วเนี่ย เขาจะค่อยๆปรับตัวและเปิดใจอีกครั้งหนึ่งให้กับคนที่ เครู้สึกว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขา เขาจะเปิดใจให้คนนั้นนะคะ อายุน้อยกว่าเขา ใช่ ในขณะที่คุณเองก็เลิกคุยกับเขาไปและใช้ชีวิตของคุณ ไพ่หมดแล้ว ตัวเขาจะไม่พยายาม เขาเรียกอะไรอะ คิดมากหรือว่ามุ่งเน้นหรือว่าคิดไปไกล หวังไปไกลว่าความสัมพันธ์มันจะต้องไปถึงขั้นแต่งงานนั่นนี่ ไม่ แต่เขาจะเปิดใจในฐานะแบบที่ว่า โอเค ค่อยๆพัฒนาไป เป็นเพื่อน มีใจนั่นนี่ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เขาจะยังไม่คาดหวังมาก แค่รู้สึกว่าเขาเคยคาดหวังที่จะแต่งงานกับคุณหรือมีครอบครัวคุณแล้วพอผิดหวังอ่ะ เขาเจ็บมาก มันคล้ายๆกับคนหวังไว้สูง แล้วพอตกลงมาจากหอคอยค่ะ ไพ่ Tower มันก็เลยแบบน็อกไปเลยอ่ะ ประมาณนั้น ในขณะที่ตัวคุณน่ะ พอคุณคิดได้ เนี่ย พอคิดได้แล้ว แล้ว move on จากเขาได้จริงจัง และเห็นว่า เขาได้เจอใครที่ดีกว่า หรือใช้ชีวิตที่ดีกว่านะคะ คุณจะเลิกขังตัวเองไว้ คุณจะเลิกตามตื้อหรือตามตอแยเขา คุณจะคิดได้และเลือกเดินไปข้างหน้าในแบบของคุณ และคุณจะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ประมาณนั้นนะคะ ก็เรื่องราวประมาณนี้ คุณ อันนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณเมื่อในอดีต แค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆหน่อย ใจดี พูดน้อย ไม่ค่อยเจ้าชู้ แล้วก็จริงใจมาก จนเป็นคนดีเกินไป เราใช้คำนี้ก็ได้ จะได้นึกภาพออกนะคะ เป็นคนดีที่ดีมากอะคนเนี้ย โอเค ไพ่หมดแล้ว ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย